อืม ดูผลงานค่ะ <chuckles> ดูผลงาน
โห ครับผม
แผลดีมากเลยค่ะ ดีมากฝั่งนี้ดีมาก
ตรงนี้ดีมากเลยนะครับ
อือฮึหลังจากทำไม่ปวดไม่เจ็บ ดูตัวเองในกระจกแล้วมันไม่มีแรงยังไงล่ะ
ไม่มีแรงในการใช้ชีวิตต่อ
ใช่ หมด passion ตอนนี้ดูตัวเองในกระจกแล้ว
ดีใจ
ดีใจมีแรงผลักดัน <chuckles> แต่ตอนนี้ตึงมาก
อืม
ค่ะ
พี่สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับเนี่ย
จากฝรั่งเศสค่ะ
มาทำอะไรที่นี่ครับผม
ทำตาสองชั้นแล้วก็ FACE-LOCK บนค่ะ
อ๋อแล้วทำไปนานยังครับพี่
เมื่อวันที่ 20 ค่ะ
อืมแล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นไงพี่ชีวิต
อืม ยิ้มออก ดีใจ ยังไงล่ะ <chuckles> ไม่ผิดหวังที่มาทำที่นี่ค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยนะพี่นะ
ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
โหอ่ะตอนแรกตาพี่เป็นไงพี่รบกวนสอบถามหน่อยอาจจะเสียมารยาทนิดนึงนะแต่ว่า
ตาตก ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ต้องถามนิดนึงครับผม
ตาตก
ตาโต
ค่ะ ตาตก ตกลง ตกเยอะมากเลย
ตกเยอะมากเลยนะครับและตรงไหนครับพี่
ค่ะค่ะ หางตาค่ะ
หางตา
หางตา
อ๋อนี่คือคนละส่วนกันตาตกก็ตาตกหางตาก็ตาตกหางตาก็ชี้ลง
อา ชี้ลงค่ะ
ตอนแรกเนาะครับ
ค่ะ ชี้ลงค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
อืม ดูผลงานค่ะ <chuckles>
โห
ดูผลงาน
ครับผมแล้ว ทำอะไรต่อนะพี่ทำตาเสร็จแล้วอะไรต่อ
FACE-LOCK บนค่ะ
ทำ FACE-LOCK บนเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ตามันแบบชี้ขึ้นอ่ะเดี๋ยวขอดูแผลนิดนึงพี่
ค่ะ
ไหนเปิดหน่อยเปิดได้ไหม
อ๋อ
กี่วันแล้วครับเนี่ย
เออ20 วันมั้งคะ
มันจะค่อยๆจางลงเนาะ
ค่ะ
อ่าเอาปิดเอาปิด
แผลดีแผลดีมากเลยค่ะ
ครับผมอ่ะพี่ปิดได้ปิดได้แล้วอ่ะขอดูอีกฝั่งนึงดูอีกฝั่งนึงอ๋อคือใช้ชีวิตได้ปกติเลยเนาะ
ค่ะ ใช้ชีวิตปกติค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่า
ไม่เลยค่ะ
ผมสั้นผมยาว
ไม่ค่ะ
ก็คืออุ้ยฝั่งนี้ชัดดีเลย
ดีมากฝั่งนี้ดีมาก
ฝั่งนี้ดีมากเลยนะครับ
อือฮึ
โอ้อ่ะพี่เอาปิดได้แล้วพี่เกรงใจก็คือเวลาเราไปอยู่ข้างนอกคือเราใช้ชีวิตอย่างนี้
อือฮึ ใช้ชีวิตปกติค่ะ
ปกติเลยนะพี่เนาะ
หลังจากทำก็ไม่ปวด ไม่ปวดไม่ใช้ชีวิตปกติค่ะ
อืมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
อ๋อแปลว่า20 วันก่อนนะเนี่ยคือพี่ทำไมถึงแบบเป็นแรงบันดาลใจในการแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องมาทำแล้ว
มัน
บินบินบินตรงมาด้วยเนาะ
บินตรงมาค่ะ
ทำไมพี่
ดูตัวเองในกระจกแล้วมันไม่มีแรงยังไงล่ะ <chuckles>
ไม่มีแรงในการใช้ชีวิตต่อ
ใช่ ใช่
หมด passion
หมด passion
ครับผม
<chuckles>
โอ้โห แล้วที่ฝรั่งเศสไม่มีทำแบบนี้เหรอครับ
มีแต่ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในฝีมือ
เชื่อที่นี่มากกว่า
เชื่อที่นี่มากกว่าค่ะ ที่นี่ก็ใช้ระยะเวลาที่เข้ามาดูของคุณหมอนี่แค่ 4-5 เดือนเองก่อนจะมา
ตัดสินใจมาเลยเนาะ
ค่ะตัดสินใจเลย
ครับผมอ่ะพี่ฝากบอกคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหน่อยครับ
อืม ถ้าคิดจะทำมาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ
โอเคบ๊ายบายหน่อยพี่ นี่นะครับสุดยอดเลยครับพี่
ค่ะ
สวยมากเลย พี่หลับตาหน่อย ลืมตาหน่อยครับ หลับตาทีครับ ลืมตาครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับ20 วันนะขออีกข้างพี่
ค่ะ
นี่นะครับ
ตอนนี้ดูตัวเองในกระจกแล้ว
ดีใจ
ดีใจมีแรงผลักดัน <laughs> มันจะเมื่อก่อนเรามีขุมขนไงรูขุมขนเรามองแล้วมันจะย่นจะเหี่ยวแต่ตอนนี้ ตึงมาก ค่ะ